รงค์ได้
ฮัลโหลครับ
คุณบัตรประชาชนหายไหม
อะไรนะครับไม่หายครับ
เลขบัตรเนี่ย ให้เลขบัตรประชาชนคุณไหม
เอ่อจำไม่ได้ครับ
ทำไมถึงจำไม่ได้คะ
ก็
ก็เอาขึ้นมาตรวจสอบสิคะให้ตรวจสอบ
โทรมาจากไหนนะครับ
โทรมาจากไหนโทรมาจากโลงศพแม่คุณค่ะคุณพี่ ที่บ้านพี่ไม่ได้ใช้มือถือโทรเหรอ
อะไรนะครับ
แล้วถ้าลองเอาโลงศพพ่อพี่โทรโทรได้ไหมอ่ะ
โทรมาจากไหนนะครับ
โทรได้ไหมคะ เอาโลงศพแม่พี่โทรได้ไหม
เอาทำไมต้องลงศพด้วยครับ
โทรมาจากไหนเหรอที่บ้านพี่ใช้มือถือโทรเหมือนหนูไหม
อันนี้เพิ่ม
อ๋อไม่ได้ใช้โลงศพพ่อพี่โทรเหรอคะคุณพี่
อ้าวพี่เริ่มพูดไม่ใช่ดีแล้วนะครับ
ฮะ พี่ลูกพี่โสหรือเปล่าอ่ะ พี่ใช่ลูกพี่โสไหม
ไม่ใช่ครับไม่รู้จักเลยครับ
ลูกพี่โสเพณีนะคะที่แปลว่าลูกอิตาลีนะคะ
อ้าว
ไม่ใช่เหรอ
อะไรของคุณเนี่ย
หนูก็คุ้นๆชื่อแม่พี่อยู่นะแม่พี่โสโสเพณีเนาะใช่ไหม
<laughs> ตลกแล้วครับ
ลูกอิตาลีใช่ไหม ขายหมีต่อท่าแพเนี่ยหน้าคุ้นๆนะเราอ่ะ
<laughs>
ใช่ไหมลูกอิตาลีท่าแพหรือเปล่า ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ทำไม หน้าพี่เนี่ยเหมือนลูกอิตาลีท่าแพเลยเนี่ยหน้าคุ้นมากเลย
หน้าใครนะครับ
ที่มันคือโสเภณีน่ะ ใช่ไหม
หน้าใครนะครับ
โอ้ นี่มันมีถูกเยอะนะคะแม่พี่หนักไหมขายหมีต่างด้าวท่าแพไปหมดเลยงงมากเลยที่หมีบานหมดแล้วกว่าจะคลอดมาได้คุณรู้จักชื่อพ่อคุณไหม พ่อพี่อะชื่อไอสัตว์นะไอสัตว์นรกอะได้ยินไหม รู้จักมันไหม
ไม่รู้จักครับ
เนี่ยแสดงว่าไม่รู้จักชื่อโคตรพ่อโคตรแม่ตัวเองน่าสงสารนะคะชีวิตเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ร้องท้องอีกะหรี่หรือว่าไอสัตว์นรกที่ไหนผสมพันธุ์กันออกมาถึงได้มาเป็นไอตัวเหี้ยอย่างเงี้ยนะคะ
ระวังเข้าตัวเองนะครับ